ออร่าเจ้าสาวมาแล้ว คิมเบอร์ลี่ สวยวันสวยคืน เรียกได้ว่าก็นับถอยหลังเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์ปลายปีนี้แล้ว สำหรับนางเอกซุปตาร์หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ สิ้นสุดการรอคอย แปด ปี คู่รักทรหดที่ฝ่าทุกดราม่า จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่ชีวิต ล่าสุด แปด เมษายน คิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพของตัวเอง ถ่ายจากกล้องฟิล์ม โดยเขียนโพสต์นี้แคปชั่นว่า Cloudy Flower twenty-three ความสุขของเบอร์ลี่ พร้อมกับเช็คอินที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวยจัง ส่งสายตาไปบ้างดีกว่า ตากล้องเก่งมาก เป็นความรักลอยๆเต็มไปหมด สวยกว่าซากุระ สวยจัง สวยจริงๆ คิมเบอร์ลี่สวยกว่าดอกไม้ ก็ว่าที่ภรรยาพี่หมากนี่แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ